ณาณะเป็นนางแบบแบรนด์อะไร มีใครยังไม่รู้บ้างไหม Surface นั่นเอง และนี่ก็คือพี่โก้ผู้ให้โอกาสณาณะค่ะ ณาณะขอบคุณพี่โก้พี่บานแล้วก็ทีมงานของ Surface มากๆนะคะ เรามาตามติดชีวิตผู้ให้โอกาสณาณะในวันถ่ายแบบกันค่ะ
อันดับหนึ่งอะไรอย่างนี้ไปเลย ให้ดูเดทของณาณะ อันนี้สำหรับ congratulation follower 500,000 อีกไม่กี่วันพี่เชื่อว่าจะเข้าสู่1 ล้าน follower แน่นอน ณาณะ and ทาดา เร็วมันลุกมารับช่อดอกไม้ หน่อยคุณทาดา คุณทาดา อ่ะ ครับ เป็นเกรดเย ขอให้
ค่ะ
ช่องณาณะ and ทาดาทั้งสองคน คุณพ่อคุณแม่ทุกคนเติบโตกันอีก แล้วก็เป็น
ขอบคุณค่ะ
แรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆในสังคมเรื่อยๆครับเก่งกันมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้รู้เรื่องไหม ว่าเขากำลังคุยอะไรกันอยู่
ณาณะไม่เคยคิดเลยว่าณาณะจะได้เป็นนางแบบเร็วขนาดนี้ การทำงานของพี่ๆทุกคนก็คือมืออาชีพมาก
พี่โก้ซื้อให้วันนี้หน่อยได้เจอกันแล้วของทาดาได้อะไรครับ โปเกมอนชอบไหม ณาณะได้อะไร
ได้ Care Bear สีม่วงค่ะ
นี่คือ
ตัวใหญ่มาก
Care Bear สีม่วงที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าเป็นใคร
ณาณะจะไม่มีวันลืมเลยว่าพี่โก้ Surface เป็นคนเปิดทางให้ณาณะ ณาณะจะไม่ทำให้พี่โก้และทุกคนผิดหวังค่ะ การถ่ายแบบครั้งนี้ทำให้ณาณะมีประสบการณ์และเติบโตขึ้นเยอะเลยค่ะ
น้องแบบคือคอมเมนต์ต่างๆ มันมีทั้ง negative แล้วก็ positive แต่ว่า mindset น้องอะแข็งแรงมาก เราเลยรู้สึกว่าเราอยากได้เด็กแบบเนี้ยเป็นตัวแทนการสื่อสารลักษณะของแบรนด์ เพื่อให้ทุกคนได้แบบรู้สึกว่าเออ Surface เนี่ยมากกว่าแบรนด์สกินแคร์คือเราได้ส่งต่ออะไรให้กับแบบสังคมได้อีกบ้างนะ
แถมพี่โก้ยังให้ณาณะมาไลฟ์เปิดตัวนางแบบกันด้วยค่ะ ขอบคุณพี่โก้มากๆนะคะ ใครอยากดูต่อเม้นมาได้เลย